มาเบิ่งนกเขาติดด่างค่ะพี่น้อง พันอ้อมล้อมตายคือยังน่ะนี่
ยังอยู่ เดี๋ยว อ๋อ เหี่ยวแล้ว โอ้ รอดเพราะ ใกล้แล้ว
ดิ้น ดิ้นลูก เร็วๆ เร็วๆ ดิ้นดิ้น เร็วๆ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
<laughs> สู้ๆ ค่ะ มาเอาใจซอยค่ะ มาเอาใจซอยน้องนกค่ะพี่น้อง เอ้า เอา อย่าขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้นะคะ อุ้ย เอาด่างมากางไว้มันก็ติดแล้วเนาะนี่เนาะ นี่นะคะพี่น้อง มาซอยน้องนกเขาติดด่าง นกเขาชวาจ้า นี่นะคะ นกเขาชวา น้องยังดิ้นอยู่เลย มามื้อเช้านี่บ่ได้ติด ยังบ่มีหยัง มีแต่แมงขี้นูน ออกได้บ่ เอาใจช่วยน้องนกจ้า นี่นะคะ คาปีกมันแหละ
ตัวใดมันติดมัน
นี่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็บินมาบ่ได้เบิ่งซะแล้ว แววแววแววมาก็สิมาติดตับกับตัวนี้ ขาหยุ่มๆ นี่ นี่นะคะ มาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกันจ้า ออกได้แล้ว
ได้แล้ว
นะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยจ้า
ไปได้บ่
<laughs> จนว่าเมื่อยค่ะพี่น้อง